สวัสดีครับเพื่อนๆที่ใช้ระบบ iOS นะครับแล้วอยากได้แอปพลิเคชันนะครับที่สามารถแจ้งเตือนการชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับตามเปอร์เซ็นต์ที่เรา ตั้งไว้นะครับผมค้นพบแอปพลิเคชันที่สามารถทำงานบน iOS 13 ได้นะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับจะได้ตั้งค่าและใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับสามารถโหลดจากใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับโหลดมาใช้งานได้ฟรีนะครับฟังก์ชันการทำงานไม่ซับซ้อนนะครับอันแรกเนี่ยให้เพื่อนๆดู Background Mode นะครับให้เปิดไว้ตลอดนะครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันจะทำงานได้แม้กระทั่งเพื่อนๆเนี่ยทำการย่อตัวแอปพลิเคชันไปอยู่ที่ หน้า home แล้วนะครับหรือแม้กระทั่งปิดจอนะผมก็ลองแล้วนะครับแอปพลิเคชันก็ทำงานได้ตามปกตินะครับไม่จำเป็นจะต้องเปิดหน้าจอคาไว้นะครับปุ่มบวกกับปุ่มลบนะครับใช้ในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์แบตนะครับที่เราจะตั้งค่านะครับส่วนเครื่องหมายคณิตศาสตร์นะครับก็จะมี มากกว่าหรือเท่ากับนะครับก็คือถ้า เหมือนที่เห็นในวิดีโอตอนนี้ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับหมายความว่าสมมุติว่าผมตั้งไว้ที่ 95% นะครับตรงนี้ก็เมื่อแบตเตอรี่เนี่ยมีค่ามากกว่าหรือ 95 หรือเท่ากับ 95% นะครับตัวแอปพลิเคชันก็จะส่งเสียง ตามเสียงที่เราตั้งไว้นะครับเสียงเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะฮะสมมุติว่าตอนนี้มัน 93% ใช่ป่ะ 93 เนี่ยก็จะตรงตามระบบ iOS เลยนะฮะ 93% ตรงกันเป๊ะนะครับสมมุติว่าผมจะตั้งเป็นที่ 93 นะ จะเห็นว่าแอปทำงาน เห็นไหมฮะจะมีเสียงขึ้นมานะครับ พอตั้งเพิ่มนะครับ 94 เนี่ยจะไม่มีเสียงแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ผมทดลองแล้วดับหน้าจอก็ทำงานนะครับอย่าลืมตั้ง background mode ไว้แค่นั้นเองนะครับแล้วเครื่องหมายคณิตศาสตร์มากกว่าเท่ากับเนี่ยถ้าเราแตะไปที่ตรงเครื่องหมายตรงนี้มันก็จะ เปลี่ยนไปถ้าหันไปด้านนี้ก็เรียกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ อันนี้เราตั้งเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ 94% มันจะ ยังคงมีเสียงอยู่นะฮะเราก็ลบไปนะครับ เนี่ยฮะพอ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 92 เมื่อไหร่เมื่อแบตลดลงมามันก็จะมีเสียงนะครับก็ตรงนี้แล้วแต่เราไปตั้งกันเอาเองนะครับบางคนอาจจะตั้งที่ 100% ก็ได้เพราะส่วนใหญ่ก็น่าจะตั้งที่ 100% มากกว่าจะได้รู้ว่าแบตมันเต็มเมื่อไหร่นะครับจะได้ดึงปลั๊กออกนะครับแบตได้ไม่เสื่อมนะครับโอเคถ้าอยากเปลี่ยนเสียงนะครับเพื่อนๆมาคลิกที่แท็บ Melody นะครับ อันแรกมันจะเลือก Boiling อยู่นะครับถ้า Random Sound มันจะเป็นเสียงที่สุ่มไปเรื่อยๆนะครับตามรายการที่อยู่ในหน้านี้นะครับผมจะลองให้ดูทุกเสียงเลยนะครับ ส่วนแท็บอื่นๆนะฮะก็อันนี้ไว้ตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับ ก็แล้วแต่เราจะไปตั้งนะครับโฟลเดอร์อะไรเนี่ยหลักๆแล้วจริงๆเนี่ยก็แค่ตั้งในหน้าแรกเท่านั้นนะครับ แอปก็ทำงานได้แล้วครับ อย่าลืมตั้ง background mode ไว้แค่นั้นเอง แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับสามารถโหลดมาใช้งานได้ฟรีนะครับจาก App Store นะครับแอปพลิเคชันชื่อว่า Battery Life Alarm and Reminder นะครับก็ เป็นแอปเดียวนะครับที่ผมเจอณตอนนี้ที่ทำงานบน iOS 13 ได้แล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ Apple ทำการอัปเดตเป็น iOS 13 นี่รู้สึกว่าพวกแอป Battery Alarm ทั้งหมดใน App Store เนี่ยจะเดี้ยงกันไปหมดเลยนะครับ เพราะถึงเวลาแล้วเนี่ยมันไม่ยอมแจ้งเตือนตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ แต่แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ มันทำงานได้บน iOS 13 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคครับ ขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะ เพื่อนท่านไหนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครเข้ามาดูครั้งแรกอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะผมมีวิดีโออัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ